เปิดแล้ว
ก็เข้าใจได้ มันโดนยัดมาแหละเพราะว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นค่ายเดียวกัน
อ่าจัว
เฮ้ ย
ก็ต้องแบบก็นั่นอยู่แล้ว
ไลท์จัวผ่าน
ใช่
โอ้โห มันเริ่มก่อนกับเด็กที่กูเป็นฟอนด้วยเล่นยากแล้ว
ตีไม่เข้าสิมือคอนเกตสอง
เฮ้ย ไม่เป็นไร เล่นเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อน
ต่อบูดิ
เล่นเล่นไปก่อนแหม นี่พลังเท่าไหร่แปดพันโอเค เอาพลังแปดพันโชว์ก่อนเลยไม่ต้องไม่พูดเยอะ
เข้าดิ
ไอเอาวงดนตรีมาป่ะ
ยิว
ยิวเหมือนกัน
เอาวงดนตรีมาป่ะ
ผ่าน
จัว
เอามาอย่าเอาโดนกีตาร์ฟาดหน้า
ร้านหนึ่งเสิร์ชเป็นนีเวีย เอ้า มันคว่ำอ่ะ What the fuck
แกทำอะไรกับกองกลาง
เอาเล่นมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรไม่รู้เรื่อง
เอาไอ้วงดนตรีมาป่ะ ถือว่าเทสก่อนเล่นไก่บ้านนะ
คนละวงด้วยนะ
ไม่เป็นไรถือว่าถือว่าลองดู
จำเทคไม่ได้ด้วยดิ
อืม
อ๋อใช้เทคจากตัวลงเรียใช่ป่ะ
อ่ะ
ยืนแวนไม่มีเทค
สองหมื่น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันสองหมื่น
เอ้ยหมื่นหนึ่งสองหมื่นอะไรมันมันอีกข้างหนึ่ง
เก่งไปมึงเก่งไป
ไม่มี สองสี่
ของสี่โดน
อ่า
จัวหนึ่ง จัวหนึ่ง มาพอดีเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห พีจีอยู่ติดกัน
โอ้ย
แยกก่อน น่าจะพอไม่ได้ ดี ซี ไอ แน่ๆ ไม่เจอก็ไม่เจอ กินต่อตูดได้อ่ะตี
เข้า
ไม่เจอ
คี
ผ่าน
ไม่อยากไลฟ์เลย
จับยาก
อยากไลฟ์ก็ต้องไลฟ์ไม่ไลฟ์ก็ได้เออกูก็ไม่ง้อหรอกไม่อยากไลฟ์ก็อย่าไลฟ์
ตีเลยไม่ไลฟ์
กูก็ไม่ง้อหรอกอ่ะ ให้ด้วย สองหมื่นใจป๋า
อ่า สามสี่ ผม
จัว
ผมผมอยากให้เขาดูมือผมมากเลย
ไลฟ์ละจัว ได้ละก๊อดแฮนหัดพระเจ้า ก๊อดกิฟมีสเต็ง เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นท่าตั้งฐานได้นี่ว่า โดนครับ เอาไปแค่นี้ก่อน เมื่อก๊อตแฮนตีเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งได้จั่วมีสองตัวได้จั่วสองใบ
เอาเลย
เอาแค่นี้ก่อนบาร์สองจั่วหนึ่งจั่วสองและ
เอาเลยเอาเลย เช็คฟอนต์
ได ได เอาไปก่อนสองไดยังไม่รีบ ทำเสร็จกูละ เฮ้ยยังตีมันไม่ตายไปตีข้างกัน
เฮ้ย
ห่วงก็การ์ด
ให้ก็ได้อ่ะ
ที่อะไรไม่ออกก็อ่ะคีโชว์พลัง
สิบสี่ ก็บอกเองไม่อยากไล่ก่อนเอาเลย
อ่า
เลือกเทค
อยากให้ blaster blade มันขึ้นเฉยๆอ่ะ
ไม่ใส่ตัวเสิร์ชอย่างเงี้ยแหละ
ใส่มาแล้วมันไม่ขึ้นดิ ถูกปะ
ไม่มากพอไงล่ะมาดามาดา
ปล่อยปล่อยปล่อย สีขาว
ฟออะไรฟอหนึ่งฟอสอง
วัดหนึ่ง
เอ้ยไม่ออก
วัดหนึ่ง ไม่ต้องหยิบเบสก็ได้บวกหมื่นห้า
เออ โอเค เฮ้ยไม่มีคีย์เว้ยไม่กลัว ปากกาขาสั้นไปก่อน
บาโซบา พลังตัว
พอมือ
ไม่เจอ
อ่ะ
อืม
สอง
ไม่เจอ
ใจเจ็ด
<laughs> มีหน้าทำไมช่วงนี้กูไม่เล่นหรอยัง
ตีเลย
ปล่อยไป
ห้า
เอาข้าง อ่า เอาข้าง
หนึ่งแดม
คนละวงกับมึงใช่ไหม
อะไรครับ
สิบหกสองหก สองหกสามหกบวกสามพันสามเก้า
แรงไปกาดไม่ไหว
อ่าเลย
เข้าเทิร์นแล้วจัว อืม
ตัวไปตัวไป
รัตบาสหนึ่งครับทิ้งมือ มีไดมีคี บวกไดบวกคี
มันใช้ในไอ้นี่เหรอ
ใช้เมน
มันใช้ Battle Phase ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเมื่อตีโทษที นึกว่าใช้เมน จำผิด อ่ะสองกองนิดนึง
เพลงมันว่าไงนะ
ได้แล้ว
เมื่อสนามโซหนึ่งดูท็อปห้าเอาหนึ่งใบขึ้นมือแล้วสับกอง
อ๋อ
กับเทคบน
มีสลีปป๊อปปิกนะครับ
ถ้าแวนคู่แข่งเกียร์สองสูงกว่าแถวหน้าบวกห้าพัน
คุณคุณเนาะ
คุณคุณว่ะ
อ่ะทิ้งมือหนึ่งใบ
มีทุกเพลงไง
เอาเหรอ
มีทุกวงเพลงคล้ายๆแบบนี้ไอ้ที่แถวหน้า
ทำไม ทำไมตอนเล่นในเกมมัน คีย์คนละคีย์อะ
เคาน์เตอร์บาร์เอ้ยเดี๋ยว
ในบอกมีทุกวง
อ่าเอาแวนตี
เข้าเลย
ตรงไหนอ่ะ
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งจั่วก่อน
ก็เวลาเล่นมันแบบไอ้เหี้ยแม่งคีย์คนละคีย์เลยสัส
อีกเทคหนึ่ง เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งทิ้งมือ
เลเวลก็ต่าง
เฮ้ย คุณบูลลี่เหรอ
ตกว่ะ
สามได้สองขี
เข้าเลย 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 อืม อืม สามหมื่น
บวกเข้าไปสามหมื่นห้า
อืม
ไปหยิบกันหน้าได้นี่
แถวหน้าบวกสามหมื่นห้าครับ
งั้นมันต้องโชว์คิ้วไงมันถึงจะเก่ง
โอ้
เสร็จกูละ
โอ้โหแม่งเป็นคู่เลยนี่หว่า
เสร็จกูละไอ้สัสตายอย่างงี้มึงตายสิบสี่บวกอีกสามสิบห้าเป็นสี่สิบเก้า
อืม
ก็ไม่ต่างกับรีบกองเพราะว่าเนี่ย แล้วก็รีบเจอชาโด
เก้าแปดสิบเจ็ด สิบเจ็ด
คุณอย่าเอาเด็กแบบนั้นไปเปรียบเทียบ
อ่ะเด็กแบบนั้นมาเพราะว่าไง
อ่ะ
ปล่อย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 
เดี๋ยวนี้บรรทัดฐานไทยเราอะชอบเอาโคโลโบไปเปรียบเทียบแล้วนะตอนนี้
ผ่านเทิร์น
จั่วแกนสล็อตอย่างนี้
เออก็ก็ถูก
ลองซีเลยสิ
อืม
<laughs> สุดท้ายมึงก็ต้องใช้ตัวนั้น
แวนตีครับ
เฮ้ย
เป็นยี่สิบสาม
บัตเบดเหลือสองใบ
โผล่มาก็ยี่สิบสามใส่หน้ากูเลย พวกหมื่นเลยเหรอ
เทคคนนี้บวกห้าพันให้ตัวเองแล้วก็เทคเทคแต่เทคคนบวกห้าพัน
อ๋อ เท่าไหร่เท่าไหร่
ตอนนี้ตอนนี้สิบแปด อ่ายี่สิบสามสามสาม
ห้าห้าไป
แปด
มันก็บวกห้าพันอยู่ดีนะ
อันนี้ยังไม่บวกเออใช่ลืมบวกเฉยลืมบวกยี่สิบสามยี่สิบสามสามสาม
ก็คือยี่สิบสามยี่สิบสามเท่ากันปล่อยแหวน
ปล่อยก่อน
วันตีเทคแมนนี้เห็นยูนิตไปดีบัตหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ดีไท
อืม
บวกหมื่นบวกขี้
สาม
อืม เท่าไหร่ จะกาด
สามสาม
สามก็สิบแปดบวก
ยี่สิบแปด
สี่สิบ
ห้าพัน
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
สี่สิบสองขี้
ยี่สิบสามสามสิบสามสี่สิบ
แปดยี่สิบสามสามสาม
มีอะไรบ้าง
โอเค
ไม่มี
ตอนนี้เหมือนมีแข่งใหญ่
สามสิบสอง
ครับ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบยังไม่พอ
เสียมือร้อย
เฮ้ยกี่ใบเอางี้เดียว
เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะไปอ่ะ
สองได้
เจ็ดใบ
โอ้โหใบเดียวไม่คุ้มหรอก
เฮ้ยก็เอา
ไม่คอนเทนต์เล
เอ้ย
ย
ยี่แปด
ตีใครครับ
เออ
จากใดก็ยกให้
อ้าวพา วิทาเดี๋ยวแล้วนี่หว่า
สามพัน
จั่วหนึ่ง
มึงเหลือสิ่งเดียว
ไลท์แวนครับ
เก็บรอเลย
ได้อีก Excel
เฮ้ย
จั่วหนึ่ง
ยังยังยัง
ไม่จบ turn
ไม่จบ turn ไม่จบ turn ถ้าอย่างเงี้ยไม่จบ
ไม่จบเทิร์น
จบ turn ใครก็ได้
มันจะกลายเป็น ฮะ
จบ turn ใครก็ได้ใช่ไหม
จบ turn ทุกคนดิ
เออ
อ่ะลงตัวตีไป
เก็บมือรอนะ
อืม เรามาเล่นกันดีกว่า
อ๋อไม่ได้รับเริ่ม turn เนาะไม่
ถ้ามึงเริ่ม turn ก็ชิบหาย
เมื่อลงช่อง Excel ชี้เพื่อนหนึ่งใบบวกห้าพันจนจบ turn ชี้ให้ Silver Fish บวกห้าพัน กดเทคไม่ได้ตีสดเลย
ในยุ่น ในยุ่นเคยได้วลีอะไรนะ
คีย์เดียวสองหมื่น
อะไร skill สยองสองบรรทัด
ได้หนึ่ง
เออ
ฟอนต์หนึ่ง
แต่ในไทยมันเกินเกินสองบรรทัด
อืมฟอนต์หนึ่ง
อะไรเนี่ย
เฮ้ย หิว
โจมตี
เอ้ย
แล้วหนูอ่ะ
<laughs> เท่าไหร่ครับ
ไม่เห็น
เมื่อแวน
กี่
ห้าแล้ว
ตี
แดมครับอ่าห้าแด
ห้าแล้วห้าแล้ว
ตายก่อนนะตัวแรกอ่ะ
มโอเค
เอาเลย
ห้าแดมงั้น อ่า พลังโยนให้ซิลเวอร์ฟิต
เปิด
ส่งเสียงขู่อีกนะตีสิบสี่แวน
เท่าไหร่
ไม่ฟอนต์แล้วก็จะนิ่มๆนิดนึง
ไปเลยครับ
อ่ะสิบสี่แวน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราค่อยๆเล่น
เฮ้ยลุกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เก้าแปดสิบเจ็ดแวน
ผ่านเดี๋ยวสิ
เออ เลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
ทิ้งหนึ่งไปเลย
ไอสัตว์เอ้ยเจาะไม่เข้า ผ่าน
เอาเทิร์นจั่ว
เทคคอนบนบอกว่า
อืม
ถ้ามีครบวงแจกทิกเกอร์พวกนี้แจกแถวหน้าด้วย
อื อ
อู้
ถ้าได้
ไอเฮียคอนเทนต์ว่ะ
ความยากของวงอื่นนะที่ไม่เหมือนใน
เอ็กซ์คาวเปด
อีหัวเหลืองก็คือต้องมีครบ
เออ
ออกโซ
อีหัวเหลืองนี่อิสระ
เหลือหนึ่งใบ
มึงเปลี่ยน
มีหมีคนเดียวก็พอ
มึงเปลี่ยนมือเบสไม่เป็นเหรอ
เวลาตีตีทั้งแถวนะ
เก็บมือหน่อย
ฮะตีแค่แถวหน้า
ไม่
หมีหมีอ้อมกด
ถามเลยเนี่ย
ตีตีหมดบอก
ทุกอ้อมอ้อมกดเอ้ยอ้อมอ้อมกอดทุกคน
เออ ก็ว่านึกว่าจำเทคผิด กูจำได้ว่ามันต้องตีหมดบอร์ดนี่หว่า
คือคือสงสัยว่ามึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนมือเบสไม่เป็นเหรอมือกลองก็ได้
ลงมา เก็บเกรดสองในดอกไว้บนกองใต้กองเลย
เอาก็ตอนลงมาใหม่โอ้คนคนหน้าเดิมเนาะ
ก็คนน่าเดิม
คนเดิม
แป๊บนึง
ไม่รู้
เออก็จริง
โชว์ท็อปห้า
ตีเลยออบอร์ด
อารมณ์แบบ
เจอที่หนึ่งใบ
ได้รับความนิยมไง
อ้าว
ทุกตัวบวกห้าพันเอาหนึ่งใบใต้ท็อปกองเหลือใต้กอง
ได้ขึ้น stage
ลงตัวไม่ได้ขี้เหรอ
มันบอกว่าออบอร์ดอาจจะฮิตไม่ฮิตก็ได้ใช่ไหม
ว้าว
อุลติมาอุลติมา
อ๋ออุลติมา
แวนตี
ใช่มันบอกว่าขณะที่ unit นี้โจมตี
อือฮึ
เป็นอ่า
ก็ก็จะ พี จี ไง พี จี แวนแล้วที่เหลืออยากได้ก็เอาไป
มันอยู่ครบวงแล้วใช่ไหมล่ะ
ผมแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยดูดูหน้าตาไปสิ
ได้มา
ได้รับความสามารถ trigger ก็คือทุกคนจะได้บวกกันอยู่แล้ว
แถวหน้าแถวหน้า
ใช่ ก็คือโยนโยนโยนแวนตัว
ตีเสร็จ
โยน
ไป
สองใบยัดโซ่
แวนให้คนอื่นได้ด้วย
ไปรับหนักๆตอนหลังก็ได้
ก็โอเค
ปล่อย
อืม
อ๋อ
อัปเดตลง
แค่ไหนเลย
สีขาว
อืม
แปดแปด
สามเจ็ด
แปด
สองคิ
สามแปด
มีเบีย
สี่แปด
สามสิบสอง สี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสอง
คอนเทนต์ไปคอนเทนต์
ไม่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  ขอ save ดีกว่าอยากชนะ
สองห้าเอ้ย
โอ้โห
โอ้มาอย่างช้าเลย
ไอขี่ม้ามาโคตรช้า สองหก
ให้
ฮิว
ผ่าน
สามหมื่น
ใช่ต้องให้
กี่แดมครับ
ผ่าน เดียว เอ้ยขี่ม้ามาโคตรช้า
อันนี้แรงกว่าห้าพันห้าสาม
โจหนึ่ง
สามหมื่นกับสามห้า ไม่เจ็บไม่ตาย
ก็ก็เจ็บ
ตีครับ มีไดมีคิ
เท่าไหร่
สิบสอง
ฟอนต์หนึ่งลูก
ให้สามหมื่นแล้วงั้น
อันนี้
คอนเทนต์ไหม ไม่มาเว้ย
อีกอีกใดไม่ใช่เหรอ
เออ
ถ้างั้นต้องให้เท่าไหร่นะ
แพ้ไอ้สัตว์ สิบสามแวน
สามหมื่นห้า
พี่ก็รู้ว่ามือผมอะไร ทำไมไอ้ขี่ม้ามันเพิ่งมา
ข้อเสียของเด็ก royal paladin เนี่ยแหละ blaster blade ไม่ขึ้นแล้วแม่งเล่นเล่นอะไรแทบไม่ได้เลย
ชี้อะไรก็ได้บนสนามนี้ ก็ลงทีละคน
ว่าชี้หิวก็ได้
ทีฮิวก็เป็นสองหมื่น
แต่โนว่ามันก็กลัวเด็กที่มันล้างบอร์ดได้เนี่ยแหละ
อ่าฮะทีนี้
จุดอ่อนเหมือนเดิม
พอชื่อแม่งเป็นอย่างนี้กูนึกว่าคัดปลอม
แล้วตอนนี้มันยังสวิงสวิงด้วยอ่ะไม่ออก front แล้วก็เงียบ
สีขาวโอ้ยโคดัง
ยังแกว่งแกว่งอยู่เดี๋ยวแม่งมีตัวแปะ front เมื่อไหร่อะเมื่อนั้นแหละ top deck
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
วิ่งวิ่งเกตสองแล้วก็ไหลไปเลย
โอเค